สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคจะมานำเสนอนะครับในหัวข้อวัดใจความนิยมความนิยมของชาวไทยนะเราระหว่างตู้เดี่ยวกับตู้แฝดนะครับตู้เดี่ยวก็คือตู้ที่มีดอกลำโพงดอกเดียวส่วนตู้แฝดก็คือตู้ที่มีดอกลำโพงสองดอกนะครับหรือเราจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าตู้ double นะครับตู้ double ผมได้ทำแบบสำรวจออกทาง YouTube นะครับเมื่อเดือนมกราคมนะครับตอนนี้ก็ครบสามเดือนเข้าเดือนที่สี่นะครับครบสี่เดือนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จึงนำมาเสนอให้กับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราได้รับรู้ว่าคนไทยเรานิยมตู้แบบไหนมากกว่าระหว่างตู้เดี่ยวกับตู้แฝดผลการสำรวจนะครับผลการสำรวจออกมาดังนี้นะครับผลการสำรวจออกมาดังนี้นะครับตู้เดียวนะครับตู้เดียวจะเป็นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับปรากฏว่ามีคนนิยมคนไทยเรานิยมใช้มากกว่าตู้แฝดนะครับคนที่โหวตนะครับประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในการโหวตนะครับโหวตตู้เวียตู้ตู้เดี่ยวนะครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ที่นิยมใช้ในเมืองไทยก็จะมีตู้ เทอร์โบ บี วี ตู้อย่างที่เราเห็นนะครับคือตู้มาตินนะครับตู้มาตินอย่างนี้สูตรต่างๆที่เราใช้อยู่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเจบินเจบินกับ F ฮอนนะครับ F ฮอนที่เราเห็นนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น บี พันนะครับ บี พัน แล้วก็ ตู้ W นะครับตู้ W นะครับอันนี้พวกนี้เป็นตู้เดี่ยวนะครับตู้ แผ่นดินไหวนะครับอีกตัวหน้านี่มองไม่ออกนะครับอาจจะเป็น บี วี ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับเป็นตู้ W ที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับก็ในเมืองไทยเราก็นิยมไปในแนวเดี่ยวๆนะครับอย่างตู้ แอล เอส นะครับ แอล เอส นี่ก็ยังมีคนเอาไปเล่นงานเวทีนะครับเดี๋ยวผมจะผมมีภาพมีภาพจากเวทีหนึ่งมาให้ดูอยู่นะครับอันนี้ก็ ออเดอร์หกนะครับออเดอร์หกก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เช่นกันนะครับตู้หลายๆแบบนะครับที่ นำมาให้ชมวันนี้ซึ่งเป็นตู้แบบแบบเดียวนะครับแบบเดียวอย่างที่ก็เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบแล้วก็เอามาสำรวจแล้วก็เป็นแบบสำรวจเล็กๆนะครับสำรวจกันในครึ่งปีแรกนะครับต่อมาเป็นตู้คู่นะครับตู้เดี่ยวอ่าตู้แฝดนะครับเป็นตู้แฝดนะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นสไตล์ของเอ่อของ Nexo เขานะครับคล้ายๆ J-Bin นะครับก็จะมี port ลมซ้ายขวานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว แอล เอส นะครับ แอล เอส Acoustic ก็จะมี port ลมตรงกลางนะครับ port ลมตรงกลางมีความนิยมไม่ต่ำเลยทีเดียวนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว ตู้แฝดสามนี่ผมไม่ได้นำมานะครับ ตู้แฝดนี่หลายๆคนก็บอกว่า เสียงมันหนักแน่นดีแล้วก็มันไม่ต้องยกยากกินพื้นที่น้อยนะครับส่วนมากตู้แฝดเนี่ยเขาจะไม่ลึกนะครับเต็มที่ก็แปดสิบนะครับ หรือถ้าเป็นตู้สูตรเจบินหรือมาตินก็จะประมาณหกสิบห้านะครับความลึกก็ถือว่าความนิยมเนี่ยค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เกือบจะครึ่งหนึ่งนะครับเกือบจะครึ่งต่อครึ่ง แต่ แต่ก็ยังสู้แบบตู้เดียวๆไม่ได้เนื่องจากว่าตู้เดียวนี่ปัจจุบันนี้มีหลายสูตรมากนะครับหลายสูตรมากแล้วแต่ผู้ผลิตนะครับแล้วแต่เจ้าไหนเจ้าไหนจะผลิตออกมาว่า จะเอาแบบไหนนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็สวยงามนะครับถ้าเป็นตู้ตู้แฝดเนี่ยเขา จะสวยงามอยู่แล้วก็ หาเรื่องมาพูดมาคุยกันนะครับเอานะเอาความนิยมเอาอะไรมาฝากพี่น้องนะครับเผื่อช่วยในการตัดสินใจเพราะว่าบางคนเล่นเครื่องเสียงนี่ก็นอกจากที่เราจะลงทุนแล้วก็สนุกสนานนะเราก็เพลิดเพลินในการที่จะเลือกใช้ตู้ต่างๆหรือว่าเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องเสียงตามที่เราชอบนะครับผมก็มีเรื่องราวที่จะมาพูดนะครับนำมาเสนอให้พี่น้องเราได้ไปคิดไปตกตกลงใจกันนะครับหากหากใครที่ยังมีความชอบยังไงนะครับใครที่มีความชอบว่าแบบไหนแบบไหนดีก็คอมเมนต์มาได้นะครับเราจะเราจะสำรวจ แสดงผลการสำรวจอีกครั้งหนึ่งเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมเป็นครั้งที่สองแล้วก็ไปถึงเดือนมกราก็จะเป็นครั้งที่สามจะมีการสำรวจไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ